สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับศูนย์บัญชาการ สถานการณ์แพร่ระบาด โรค Covid-19 นะครับเรา ได้ งดการประชุม1วันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์นะครับเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ จำนวน3รายนะครับซึ่งในรายละเอียดนะครับก็ จะได้มีการจัดทำเป็น สื่อนะครับนำเรียนให้ พี่น้องได้รับทราบ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้ เราได้มีการประชุมนะครับ ในเรื่องของ การ ที่จะมีการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติในการที่จะ ฉีดวัคซีน โรค Covid-19 นะครับ วันนี้ได้มีการประชุมนะครับแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมต่างๆนะครับ ที่สำคัญก็คือเราได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อให้การฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นไปด้วยความ เรียบร้อยปลอดภัยและก็สะดวกนะครับ ขอเรียนว่านะครับ ในการฉีดวัคซีน นะครับที่จะเริ่มในวันที่ 7 มิถุนายนนะครับซึ่งจะเป็นการดำเนินการในทุกจังหวัดนะครับพร้อมๆกันนะครับ เรา ได้มีการ จัดเตรียมสถานที่ฉีด นะครับโดยแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับว่า สถานที่ฉีดนะครับ ที่เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอทุกแห่งนะครับ มีพิเศษนะครับที่ พื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ นอกจากโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้วนะครับ จุดฉีดนะครับ ที่ ได้มีการ ลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลประสาท โรงพยาบาลสวนปรุงนะครับโรงพยาบาลดารารัศมี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็กโรงพยาบาลค่ายกาวิระโรงพยาบาลเทศบาลหนองป่าครั่งนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐซึ่ง อยู่นอกสังกัดของสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยเราก็มีเครือ ข่ายนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนได้แก่โรงพยาบาลแมคคอมิก โรงพยาบาลราชเวชโรงพยาบาลลานาโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอ โรงพยาบาลเชียงใหม่โฮสพิทอลโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่โรงพยาบาลเซ็นทรัลเมโมเรียล โรงพยาบาลเทพปัญญา โรงพยาบาลเชียงใหม่ Medical Center โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาล MT Intermed นะครับ เฉพาะโรงพยาบาล MT Intermed นะครับเนื่องจากว่า มีผู้ลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมเพียง1คนนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับในเชิงของการบริหารการฉีด วัคซีนนะครับก็อาจจะต้องมีปรับนะครับไปรวมในที่ใดที่หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มีการประสานงานนะครับ เพื่อ ให้ผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับ โรงพยาบาล แห่งนี้นะครับได้ มีการฉีด นะครับวัคซีนตามที่ได้มีการลงทะเบียนไว้ นะครับ ในขณะเดียวกันเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ทาง โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับได้มีการประสานงาน นะเพิ่มจุดฉีดที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ และที่ ห้างพรหมดานะครับ ซึ่ง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะไปรับผิดชอบนะครับในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องนะครับ ในกลุ่มบุคคลนะครับ ที่ จะได้รับการติดต่อนะครับให้มาฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับกลุ่มบุคคลที่ ลงทะเบียนไว้กับระบบหมอพร้อมนะครับ ทางจังหวัดก็จะได้มีการประสานงานกับผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ให้มา ผู้ที่ลงทะเบียนในเดือนมิถุนายนนะครับให้มาฉีดนะครับซึ่ง ในที่นี้นะครับก็หมายถึง โรงพยาบาลที่เป็นจุดฉีด นะครับซึ่ง พี่น้องได้ลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมไว้แล้วนะครับอย่างที่ผมได้เรียนในข้างต้นนะครับ หลังจากที่มีการประชุมในวันนี้นะครับแล้วก็ ทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับได้ส่งข้อมูลให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่ง อาจจะมีการประกาศงดหรือเลื่อนอะไรไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลในการที่ติดต่อประสานงานนะครับกับ ผู้ที่ลงทะเบียนไว้อย่างที่ผม ได้เรียนให้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนะครับได้มั่นใจนะครับท่านได้ลงทะเบียนไว้ในระบบหมอพร้อมท่านได้ลงทะเบียนไว้ในช่องทางใดนะครับท่านได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามคิวนะครับกับ วัคซีนนะครับที่เราได้รับการจัดสรรมานะครับ เมื่อใดนะครับที่ ถึงคิวที่ท่านจะได้ฉีดนะครับก็จะมีการติดต่อประสานงานจาก จุดฉีดที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับเพื่อให้ท่าน เข้ามาฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งในการที่จะบริหารการฉีดวัคซีนนะครับ อย่างที่เรียนข้างต้น นะครับ การที่จะ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ได้รับความสะดวกนะครับ ความปลอดภัยนะครับ และก็ได้ฉีดกัน อย่างทั่วถึงนะครับ ทางจังหวัดก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับได้มอบให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นายรัฐพล นารายสอนนะครับ เป็น ผู้ที่ควบคุมกำกับ ศูนย์บริหารตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้รับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ครับกับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ผม นายรัฐพล นราธิศรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้งนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ให้มาเป็นจัดการในเรื่องของการบริหารวัคซีนนะครับในห้วง 8 เดือน ต่อจากนี้ไปนะครับว่าการจัดการวัคซีนจะต้องมีความรวดเร็วและจะต้องทั่วถึงให้กับพี่น้องประชาชนตามเป้าหมายของรัฐบาล ก็คือ 70% ของจำนวนประชากรทั้งหมดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งศูนย์ของเราเนี่ยก็มีการอำนวยการนะครับเป็นการอำนวยการการสั่งการเชื่อมข้อมูลแล้วก็เชื่อมการติดต่อสื่อสารแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับศูนย์ ฉีดทุกแห่งนะครับตั้งแต่ทั้ง 25 อำเภอแล้วก็ทั้งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองซึ่งเป็นศูนย์ฉีดที่มี จำนวนมากนะครับก็เพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้รับ การอำนวยความสะดวกนะครับได้รับความสะดวกในการที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับซึ่งในเบื้องต้นนี้นะครับเราก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับใช้ที่ ศูนย์เป็นศูนย์นะครับในการฉีดวัคซีนซึ่งเราก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่7วันที่6นะครับวันที่6มิถุนาเป็นต้นไปจนกว่าการฉีดวัคซีนจะแล้วเสร็จ การขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย เราจะต้องมีการจัดการในระบบวันต่อวันนะครับเนื่องจากว่าปริมาณวัคซีนที่เราได้รับมาในแต่ละครั้งนั้น จะได้เท่าไหร่นั้นเราก็ต้องมีการบริหารจัดการดังนั้น การที่จะต้องจัดการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั้นก็จะต้องมีการดำเนินการประสานงานกับทุกส่วนราชการแล้วก็กับทุกอำเภอทุกศูนย์ฉีดนะครับแม้กระทั่งในการจัดระบบโลจิสติกส์ในการขนวัคซีนไปยังพื้นที่ในอำเภอต่างๆนะครับทั้งนี้วันนี้ก็ ผมก็ได้ดำเนินการแจ้งให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ห่างไกลอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ โดยสารนะครับการขนคนนะครับการให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดให้คนเข้ามาฉีดวัคซีนในพื้นที่ห่างไกลซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีแนวทางแล้วก็มีหนังสือแจ้งมาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วแล้วก็เราก็ได้แจ้งไปทุกอำเภอแล้วดังนั้นเนี่ย ในส่วนของอำเภอต่างๆนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับความสะดวกยังไงก็ให้แจ้งไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะได้ ไปฉีดวัคซีนตามที่ได้กำหนดไว้นะครับอีกประเด็นหนึ่งขอเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องของ โรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่ได้ แจ้ง ประกาศไปว่าเราเนี่ยเลื่อนการฉีดวัคซีนดังนั้นผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอให้ประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็กรุณาแจ้ง SMS กับ ผู้ที่จองฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลของท่าน ให้เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็แจ้งไปแล้วก็ประสานกับทางสาธารณสุขเพื่อที่จะได้กำหนดวันเวลาในการฉีดวัคซีนต่อไป เบื้องต้นผมก็มีเรื่องกราบเรียนเพียงเท่านี้นะครับ
ครับสำหรับรายละเอียดในเรื่องของ จุดฉีดนะครับจำนวนที่จะได้ฉีดนะครับ ก็ ให้คุณหมอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับได้ให้ข้อมูลครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องจังหวัดเชียงใหม่ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในส่วนของ การบริหารจัดการเรื่องของการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่ เราพยายามที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์อยู่ 3 ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือการอำนวยความสะดวก ให้พี่น้องคนเชียงใหม่ทุกคนนะครับ ได้เข้าถึงการฉีดวัคซีน ได้อย่างสะดวก ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการจอง เราจึงได้ให้อสม.แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าถึงทุกหลังคาเรือน ซึ่งขณะนี้พี่น้องเข้าถึงการจองได้ เกือบ 900,000 คน นะครับ เข้าถึงการจอง ประการที่2ก็คือ บริหารจัดการให้สามารถ ฉีดวัคซีน ครอบคลุมได้ถึง70% ให้เร็วที่สุด โดยคำนึงถึงพื้นที่ระบาด โดยคำนึงถึงพื้นที่ กลุ่มประชากรที่เปราะบาง คำนึงถึง กลุ่มอาชีพที่ต้องเดินทางเข้าออกจากพื้นที่เสี่ยง ในจังหวัดอื่นๆ และเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอาจจะนำ โรคติดตัวเข้ามาได้ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เรา ต้องการให้ได้รับการฉีดวัคซีน รวมถึงกลุ่มที่เสี่ยงต่อการที่จะเป็นต้นเหตุของคลัสเตอร์ใหญ่ๆที่เมื่อเขาเหล่านั้นประกอบอาชีพแล้ว หรือทำงานเมื่อติดเชื้อโควิด -19 อาจจะกระจายในวงกว้าง ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกลุ่มของคุณครูซึ่ง เช่นเดียวกับคลัสเตอร์ ที่ดอยสะเก็ด ซึ่งคุณครูติดอยู่คนเดียวก็ไปติดนักเรียนได้จำนวนมากนะครับ ประการถัดไปก็คือจัดให้มีการ ระบบการฉีดที่ปลอดภัยและปริมาณมากรองรับปริมาณการฉีดที่มากเพียงพอกับปริมาณประชากรของจังหวัดเชียงใหม่ตามที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ เรียนในเบื้องต้นนะครับเรามีหน่วยฉีด ถึง 46 หน่วยในทั้งจังหวัดนะครับ จากที่ผ่านมานะครับ ก็มีความสับสนใน ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ ได้รับจากแหล่งต่างๆนะครับวันนี้ก็คงจะมีความชัดเจนที่จะนำเรียนพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องที่จะนำเรียนก็คือว่าการ ในรอบเดือนมิถุนายนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับ วัคซีน ในจำนวนที่เพียงพอที่จะ สำหรับการจองหมอพร้อมทุกคน นะครับ ในเดือนมิถุนายนพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่จองหมอพร้อมในระบบ อยู่ 64,595 คน แต่ในขณะเดียวกันในเดือน มิถุนาเราได้รับแจ้ง จัดสรร ยอดวัคซีน อยู่ที่ ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการก็คือ 114,400 โดส และขณะนี้ได้ส่งเข้ามา ใน พื้นที่นะครับเป็นวัคซีนแอสตรา 52,000 โดส และวัคซีนซิโนแวคจะตามมาอีก 62,400 โดส เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะครับ เรา ในห้วงเดือน มิถุนายนนี้เรา จะมีวัคซีนที่จะเพียงพอสำหรับพี่น้องที่จองคิวผ่านหมอพร้อมได้ดังนั้น ในเดือนมิถุนาผู้ใดที่จองคิวผ่านหมอพร้อม ก็สามารถที่จะไปฉีดตามพื้นที่ที่ จองคิวได้นะครับ โดย ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับมีจองผ่านหมอพร้อมไว้อยู่ 26,649 และพื้นที่อำเภออื่นๆอยู่ 110 คน ทั้งหมด เราจะกระจายวัคซีน ให้ เข้าไปสู่หน่วยฉีดที่พี่น้องได้จองไว้นะครับ โดยที่ ในกลุ่ม ผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปีจะเป็นกลุ่มที่จะได้รับการฉีดด้วย แอสตราเซเนกาตามข้อกำหนด ส่วนที่กลุ่มที่จองหมอพร้อมแต่ว่าอายุน้อยกว่า 60 ปี เราจะขอให้ฉีดซิโนแวค ซึ่งมีซิโนแวคให้ฉีดสำหรับทุกคน แต่ในกรณีที่ท่านที่จองผ่านหมอพร้อมแล้วก็อายุน้อยกว่า 60 ปี ที่มีความประสงค์ยังมีความประสงค์ที่จะฉีดแอสตราก็อาจจะให้ขึ้นคิวไว้นะครับเนื่องจากว่าถ้าวัคซีน2ตัวรวมกันเนี่ยจะเพียงพอสำหรับพี่น้อง ทุกกลุ่มอายุที่จองผ่านหมอพร้อมนะครับแต่ว่าเราจะขอสงวนไว้สำหรับแอสตราเซเนกาซึ่งมีอยู่ อาจจะไม่เพียงพอของสำหรับทุกกลุ่มอายุนะครับแต่ว่า สำหรับกลุ่มที่อายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยมีจำนวนถึง 50,000 กับ 66 คนอันนี้เพียงพอนะครับสำหรับทุกคนนะครับส่วนที่เหลืออีกประมาณหมื่นนิดๆนะครับก็ จะขออนุญาตที่จะ ให้ฉีดของซิโนแวคนะครับแต่ยกเว้นบางท่านที่ยังไม่ประสงค์ก็จะสามารถขึ้นบัญชีแล้วก็รอฉีดซิโนแวครอบถัดไปที่จะเข้ามา ฉีดแอสตราเซเนการอบถัดไปที่จะเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น message สำคัญที่จะแจ้งว่า เราสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมสามารถที่จะไปฉีดได้ตาม สถานที่ได้จองไว้นะครับโดยแอสตราเซเนกาจะ สำหรับผู้ที่มีจองไว้และอายุมากกว่า 60 นี้ได้ทุกคน นะครับสำหรับผู้ที่จองไว้แต่ว่าได้ เป็น จองไว้ในคิวหมอพร้อมนะครับแต่อายุน้อยกว่า 60 เนี่ยถ้า จะเลือกเป็นซิโนแวคก็จะได้ฉีดทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์กำแพงเวียงนะครับที่ ได้เปิดตัวขึ้นมาเนื่องจากว่าการปิดระบบของระบบหมอพร้อมทำให้พี่น้องไม่สามารถที่จะจองเข้าไปในระบบหมอพร้อมได้ แล้วก็ส่วนเว็บไซต์กำแพงเวียงนั้น ผู้ที่จองผ่านระบบหมอพร้อมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปจองเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเราจะดูแลผู้ที่จองผ่านระบบหมอพร้อมไปทั้งหมดนะครับ ระบบจองของเว็บไซต์กำแพงเวียงก็จะเป็นระบบที่ เป็นการจองที่เป็นคิว นะครับเป็นคิวเป็นตัวเลขคิวท่านก็จะได้ตัวเลขคิวโดยที่ว่ายังไม่ได้ระบุเวลาและก็สถานที่ฉีดไว้ให้ เนื่องจากว่าวัคซีนที่เข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย ยังมีความ ไม่แน่นอนว่าจะเข้ามาในห้วงใดนะครับแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่ ในกรณีที่ ท่านจองไว้แล้วอาจจะมีวัคซีนยังไม่มาก็จะเป็นความลำบากในการที่จะบริหารจัดการดังนั้น ระบบของเว็บไซต์กำแพงเวียงเนี่ยก็ได้ออกแบบมาเพื่อให้เป็นระบบคิว หลังจากที่ศูนย์บัญชาการบริหารการฉีดวัคซีนได้ทราบยอดของวัคซีนที่ได้รับมาในแต่ละห้วงเวลา แล้วก็ได้กำหนดว่า คิวใดควรจะได้รับการฉีดที่ใดก็จะแจ้งผ่าน SMS นะครับไปถึงเจ้าของ เลขนั้นนะครับให้ทราบว่าท่านได้รับ คิวฉีด คิวที่เป็นของท่านนะครับให้ไปฉีดที่สถานที่ฉีดนั้นวันที่เท่านั้นนะครับผ่านทาง SMS แล้วก็จะแจ้งผ่านประกาศ เป็นเว็บไซต์นะครับว่า กำหนด ว่าคิวใดไปฉีด ที่ไหนนะครับเป็นประกาศไว้สามารถไล่ดู ตามอีกทีหนึ่งว่าตนเองได้คิวที่เท่าไหร่ไปฉีดที่ไหร่ถ้าไม่สะดวกในคิวที่ได้รับจาก SMS นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่ call center ที่ของสำนักงานสาธารณสุขที่ได้เคยแจ้งไว้นะครับเพื่อที่จะเลื่อนคิวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ เสียสละนะครับเมื่อจะได้คิวฉีดก็เข้ามาฉีดตามที่เรากำหนดนะครับอันนี้ก็เป็น สาระสำคัญของเว็บไซต์กำแพงเวียงนะครับซึ่งตอนนี้ เว็บไซต์กำแพงเวียงก็มีผู้ที่จองเข้ามาอยู่จำนวนมากครับผม
ครับ โดยสรุปนะครับ ผู้ที่จอง กับหมอพร้อมไว้นะครับผู้ที่จองกับหมอพร้อมไว้ณจุดใดๆก็ตามที่ท่านลงทะเบียน นะครับ จากการ ตรวจสอบตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนของเดือนมิถุนายนนะครับของเดือนมิถุนายน วัคซีนนะครับ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับอายุเกิน 60 ปีเนี่ยนะครับผู้ที่จอง ในรอบเดือนมิถุนายนนะครับสามารถฉีดได้ครบทุกท่าน นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับโดย ผู้ที่ อายุต่ำกว่า 60 ปีนะครับผู้ที่อายุต่ำกว่า 60 ปี ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะ ให้ เลือกนะครับซีโนแวคนะครับเพื่อที่ จะได้ฉีดครบทุกคนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้ นะครับ สำหรับเดือนมิถุนายน นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ จากการประเมินตัวเลขทั้งหลายนะครับของคุณหมอเนี่ยเชื่อว่า ก็จะสามารถมี วัคซีนเพียงพอนะครับสำหรับ ผู้ที่ลงทะเบียนในเดือนมิถุนายน โทษเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ในห้วงถัดไป นะครับซึ่งในห้วงถัดไปเนี่ยนะครับ ทางจังหวัดนะครับได้อำนวยความสะดวกนะครับทั้ง เว็บไซต์กำแพงเวียงนะครับทั้ง การจองโดยเดินเข้าไป ขอจองที่สถานที่ฉีดนะครับหรือ การจองโดย การอำนวยความสะดวกของอสม.นะครับพี่น้องอสม.ที่ ไปสำรวจท่านถึงบ้านนอกจากนั้นนะครับ การ สำรวจแจ้งความประสงค์ผ่านองค์กรขึ้นมานะครับ ซึ่ง ช่องทางเหล่านี้นะครับทางจังหวัดได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขอเรียนว่านะครับ ความสะดวกนะครับความรวดเร็วในการที่จะได้รับ ตาม การจัดสรร วัคซีนนะครับรวมถึงความปลอดภัยนะครับเป็นสิ่งที่ทางจังหวัดนะครับให้ความสำคัญและพยายามที่จะ ทำให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดโดยการได้รับวัคซีนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์ของการจัดสรรวัคซีนอย่างที่พี่น้องได้รับทราบนะครับ เรา นะครับก็ ต้องมีการบริหารจัดการนะครับอย่างที่ได้นำเรียนไปข้างต้นครับ ในโอกาสนี้ถ้าหากมีประเด็นที่จะสอบถาม นะครับก็เชิญครับ
มีคำถามไหมคะ
ครับเชิญเลยครับ น่าจะมีประเด็นคำถามอยู่ตาม
มีผู้สอบถามมานะคะว่าที่สมัครเอาไว้ผ่านโรงพยาบาลเอกชนยังสามารถใช้คิวได้ตามปกติหรือไม่คะ
ครับคุณหมอช่วยยืนยันครับคุณหมอ
ครับ ลงที่สมัครผ่านโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ต้องดูว่าเป็นหมอพร้อมใช่ไหมนะครับถ้าเป็นหมอพร้อมก็ ได้ตามนั้นเลยครับ
มีคำถามไหมคะ ไม่มีนะคะลาเลยค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
ค่ะ ท่านว่าเก่าลาเลยค่ะ จบการประชุม
ครับครับในโอกาสนี้นะครับก็ ขอยืนยันกับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่า ทางจังหวัดนะครับ พยายามที่จะให้พี่น้องนะครับได้รับความปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโดยการเร่ง ในการฉีดวัคซีนนะครับและ การฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 7 ไปนะครับ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะเป็นการฉีดนะครับตามวาระแห่งชาติซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะครับทันทีที่ จังหวัดได้รับการจัดสรรวัคซีนมานะครับจังหวัดก็จะเร่งแจกจ่ายให้หน่วยฉีดนะครับเพื่อติดต่อให้กับ พี่น้องที่ได้ลงทะเบียนไว้ได้มาฉีดโดยเร็วนะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านในกรณีที่มีสิ่งใดนะครับที่ท่านสงสัย นะครับสงสัยด้วยตัวท่านเองหรือสงสัย จาก สื่อโซเชียลบางอันนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณ นะครับ และขอยุติการแถลงข่าววันนี้ครับขอบคุณครับ